สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับตัว MG VS นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้งานก้านปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับก้านตรงนี้นะ ก็คือถ้าเปิดออโต้เนี่ย เวลาฝนลงแรงนะครับ มันก็จะปัดให้เร็วอัตโนมัตินะครับ ให้ดึงก้านขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะเคลียร์หน้ากระจกให้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือการเปิดใช้งานออโต้แล้วนะครับ เราดับเครื่องนะครับ ก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้เลย เมื่อฝนตกมันก็จะปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติเลยนะครับผม ในส่วนของล้างปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ให้เราบิดปลายก้านนะครับ บิดลงนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมเอ่ยอันนี้ก็คือจะปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการปัดน้ำฝนด้านหลังเลยนะครับ ให้บิดขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ การปัดน้ำฝนด้านหลังก็จะปัดให้นะครับผม เราจะหยุดเราก็กดลงนะครับ ผมตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราตั้งออโต้ไว้เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยการปัดน้ำฝนด้านหลังเขาก็จะปัดให้เองอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ